สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีประเด็นร้อนทางโลกออนไลน์นะครับผมสองประเด็นใหญ่ๆเลยก็คือคลับ Ford Ranger และ Isuzu Mu-X ครับผมอุ้ย GPNE On Tour ของเรานะครับผมก็ได้ส่งพิธีกรภาคสนามสองท่านไปที่สองงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าบรรยากาศทั้งสองงานเป็นยังไงบ้างอุ้ย
อ่าโอเคครับสัญญาณจากสตูมาแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับคุณวินฮะตอนนี้นะ GPNE Thailand ของเรานะกำลังเดินทางไปที่วัดคลองมะค่าหินนะครับเพื่อไปร่วมกับคาราวานของพี่ๆ Ford Ranger นะฮะเพื่อมอบสิ่งของที่จำเป็นนะฮะทาสีเครื่องเล่นรวมถึงเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆด้วยนะฮะเดี๋ยวเราถึงโรงเรียนเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม แล้วก็คุณวินให้รับชมกันครับ รับรองฮะงานนี้นะฮะสนุกและอิ่มบุญแน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณกันเอ๊ะเอ๊ะมีสัญญาณแทรกจากไหนเนี่ยอ๋องาน Isuzu Mu-X นะครับผมบอกเลยครับว่าที่งาน Isuzu Mu-X เนี่ยก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยตอนนี้ทีมงานของเราคุณตูนได้อยู่ที่งาน Isuzu Mu-X เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานกันครับว่าที่บรรยากาศงาน Isuzu Mu-X เป็นยังไงกันบ้างครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวันนี้นะครับเราอยู่ในงานนะครับ Isuzu Mu-X นะครับเป็นงาน meeting นะครับบอกเลยว่า GPNE นักบูธนะครับมาตั้งที่นี่นะครับมีทั้งโปรเจคเตอร์ไฟหน้าและโปรเจคเตอร์ตัดหมอกของเราบอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักมากเลยคนเยอะมากนะครับแล้วหลายแบรนด์ก็มาบอกเลยว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้นะครับและตอนนี้นะครับเขาบอกให้ผมหยุดก่อนแต่ผมไม่หยุดนะผมก็จะเดินต่อไปเขาก็เริ่มเดินถอยหลังต่อไปบรรยากาศคึกคักมากๆแล้วผมก็ชอบมากเลยนะครับว่าบรรยากาศมีเวทีมีอะไรเป็นเขาหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเราได้รับสัญญาณจากฝั่งของคุณกันที่งาน Ford Ranger เป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าทางคุณกันได้ถึงโรงเรียนวัดคลองมะค่าหินแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไงบ้างครับคุณกัน
โอเคครับสวัสดีครับคุณวินฮะตอนนี้เราถึงกันที่โรงเรียนวัดคลองมาค่าหินเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดยนะฮะตอนนี้นะพี่ๆข้างหลังกลุ่มฟอร์ดนะกำลังทำงานกันอยู่ฮะโดยการนะฮะเป็นการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆที่โรงเรียนนะครับภายในวันนี้นะครับผมโดยวันนี้ GPNE Thailand นะผมได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนสำหรับโครงการนี้นะฮะโดยตอนเย็นนี้นะฮะ GPNE Thailand ได้นำไฟตัดหมอกนะมาแจกเป็นของรางวัลให้กับพี่ๆในกลุ่มฟอร์ดด้วยนะครับผมกิจกรรมนะฮะไม่ได้มีแค่เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนะฮะกิจกรรมนะยังมีในเรื่องของการแจกของใช้ที่จำเป็นสำหรับน้องๆนะฮะรวมถึงนะฮะการทาสีเครื่องเล่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวนะฮะบรรยากาศจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปชมภาพ insert กันเลยครับ
อุ้ย เสียงอะไรครับนั่น โอ้โห ที่งาน Mu-X นะครับ ตอนนี้กำลังสนุกกันอยู่เลยนะครับผม ทีมงานขึ้นภาพด่วนๆเลยครับ
อุ้ยตอนนี้นะครับบรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะครับ ตอนนี้โอ้โหดูบรรยากาศเขากำลังแจกรางวัลซึ่งวันนี้นะครับ จี พี นี่
สองห้าเจ็ดไม่ได้นะเกิน
อะไรของคุณผิดงานของคุณแรงเจอร์
มันจะอยู่ด้วย
อ๋อ ผมลืมป้าย
อ่าลืมป้าย
บอกเลยว่า GPNE นะครับรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นโปรเจคเตอร์ตัดหมอกนะครับ จี เอฟ หกบวกหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเลเซอร์นะครับซึ่งจะให้ความสว่างสูงสุด
แม่บอกทีวี
ใครนะครับที่อยู่ในงานนี้เป็นผู้โชคดีเรามาลุ้นกันได้เลยเพราะเราจะมีแจกรางวัลชิ้นใหญ่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์ตัดหมอกไม่ต้องพูดเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันต่อดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยทุกคนสงสัยครับว่าพี่วินเนี่ย
อ่า
เขาทำอะไรในระหว่างเขาออกบรรยากาศนี้
ไปดูพี่
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูพี่วินกันก่อนอ่าโอเค
ครับผม
พี่วินนะครับ
อ่านี่
ครับผม
เขาไม่อยู่ในสตู
อ่า warp มาครับ warp มาอยากมาด้วย
ต้องต้องบอกอย่างนี้ครับเรามีเวลาจำกัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยว